เรียบร้อยครับ ทดสอบผ่านการใช้งานลอยได้ ลองเอามือกดลงไปก็ กดยากนะเพราะว่ามัน ขวดพลาสติกมันไม่ยอมจมไง เสร็จแล้วครับ เหลือแต่กระชังมาใส่ ต้องปะกระชังก่อนนะครับ มันมีรอยขาด นี่ครับ DIY นี่ใช้เชือก ทั้งสองฝั่งนะฮะ เพื่อไม่ให้มันขยับหนึ่งคือใช้เชือกผูกไว้ เพื่อไม่ให้ขยับสองคือ ผมใช้วิธี แบบถ้าดึง ฝั่งนี้ผม จะทำการผลักมัน ออกห่างจากตัวฝั่งนะครับ ถ้าดึง แต่ถ้าผมดึงฝั่งนี้ ผมจะ สามารถเอามันเข้ามาหาผมได้ ผมก็จะได้ไม่ต้องลงน้ำไป ดู สิ่งที่ผมเลี้ยงไว้นะฮะ นี่ DIY ใครอยากลอง ใครเอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับ นี่ ก็แค่ใช้คีมล็อกไอ้ที่ล็อกท่อนะครับ ทำไว้เป็นที่สำหรับ เชือกคล้องไว้ เมื่อดึงออกไปนะครับ มันจะตึง โอเค พอตึงได้ที่เราก็จะอยู่ห่างจาก ฝั่งเยอะ ขนาดระดับหนึ่ง ถ้าเราดึงกลับมานะครับ มันก็จะหย่อน ผมทำไว้ทั้งสองข้างเลยครับ ผมจะได้ ดึงมันกลับเข้าฝั่งได้แบบ ไม่ต้องลงน้ำนะครับ เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่สามารถทำได้นี่ ผมก็จะดึงมาเรื่อยๆ ทั้งสองฝั่งมันก็จะเข้าหาผมนะครับ แต่ถ้าผมดึง กลับ ไปอย่างนี้มันก็จะออกห่างไปเรื่อยๆ ก็การผูกก็ผูกแบบ ฝั่งที่ดึง หาเราก็ผูก ฝั่งนี้ฝั่งที่เราจะให้มันดึงกลับไปเราก็ผูกฝั่งนู้น เชือกในเชือกเส้นเดียว แต่ว่า ทำเป็น แบบ เหมือนลอกนะ นั่นแหละ แต่ว่า DIY ด้วยมือ เอาไอเดียนี้ไปใช้ได้นะครับผม เป็นวิธีการทำที่ง่ายที่สุดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับ ผมก็ซื้อแค่ที่ล็อกท่อ ข้อต่อนิดหน่อย ส่วนท่อนั้นมีอยู่แล้ว ผมซื้อไว้ประมาณปีหนึ่งแหละ เหลือแต่เอา กระชังมาใส่แล้วก็ เอากุ้งมาลงนะฮะ รอดูนะครับผม